ภระกิจตรวดมลความเปลี่ยนจำป่าตองกลางที่32วันที่11เดือน12 2สองปด EP ที่1ครับข้าพระเจ้าขอผีวาอาสาธยายพุทธมนตบายเป็นพุทธบูชาธรรมะบูชาสังกบูชาและเป็นอาจารย์ยักบูชาในองค์พระครั้ปฏิเทราเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จบุญหลวงปู่บนเดชหลวงปู่ิ หลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งคูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีนี้ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการตรวจตรายของข้าพระเจ้านี้ขออนุภาพคุณประรัตนะกลือคูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพระเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การตรวจตรายมนต่อไป เทวดาสมันตาจักวาปิสุอัตรากันตุเทวตาสะสมังมุนีราจระตุนันตตสักโมกตังจักเกกามีจะรูเปกิกริสิการาตเปจันตะลิเกวิมานีทิเปรตเตจักามีตัลวานาคาหานีเกหวัตุมาิิกเท ภูมิมาจานตุเทวาจรตาราวิสเมยขะคันตปนาคาติทันตาตันติเกยังมุนิวารจันังสาะโอมีสุนันตุธรรมสวนาคารโออายมภัตันตาธรรมสวนาคารโออายมภัตันตาธรรมสวนาคารโออายมภัตันตานะโมตัสสะปะกวาโตอะระหัตโตชมาชมุตัจฉา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนันติเมสระนังอัญญังพุทโธเมสระนังวะรังเอเตนะสัจจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพะธานันติเมสระนังอัญญสังธัมโมเมสระนังวะตังเอเตนะสัจจวัจเจนะ ส faith, Isaiah <speaking spirits> โสติเมโหตุสัพปทานันติเมชาลนังอัญยังจังโกเมชาลนังวะรังเอเตนะสัจวัจเจนะโรติเมโหตุสัพปทาบทวจมหากาลุนิโกนาโตติอาทิกาถามหากาลุนิโกนาโตัตถายาสัพปปานินางบูเรตวาบารมี สัพพะปโตจัมโพธิมุตตะมังเอเตนัจวัจเจนมะ,ะมะาโหตุสัพุปตะวะมหาการุนิโคนาโทอิตายะสัพปานินางบูเรตาวา บารมีสัพป,ปะปตโตทัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัเจนะมาโอตุสัพุธปัตตะวามหาการุณิโกนาโตจุก้ายาสัพปะปานินางบูเรตว่าบารมีสัพปะปตโตทัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัเจนะมาโอตุสัพุธปัตตะวาบทวดมหาสมัยยสูตร เอวังม e e ีสุตังเอกังสะมะยังปะกวาสะเกตุวิหารติกาปิรวัตุจมิงมหาวเนมหาตาภิกขุจังเมนาติติปัจจัยเทหิภิกขุเตหิสัพเพวะอรหันเตหิทัศนิยชโรกัาตุหิเทวตาเยยุเยนาสันนิปติตาโหติภักควันตังทัศนายะภิกขุรังกังจะอาตะโกจะตุนังสุตา วาสกายิกานังเทวานังเอตัทโขสิอะยังโขภะกวาสเกสุวิหะระภิกะปิรวัตุรหมิงมะอาวเนมะหาตาภิกุจังมีกนติติปัจจะไมเตหิภิกุสะเตหิสเปหะอรหันเตหิทัศเรหิจารุปตาตุหิเตวตาเยยยเยนะสันนิปติตาโหติภะกวันังทัศะนายาภิกุจังหังจะยันนู nạc mạc nhằm bị yên ạ bác cơ hoa tê nụ bạc sáng cạc mơ ya gà mị tà hoa bác cơ hoa tổ dân ta ma ti ạ ta cô ta thê wata chứa ạ ta bị nạ mạc bác rạc hoa phục lịch sâm tăng bà ra rơi rít tăng hoa bà hằng chơi เอวเมวะสุธาวาเสสุเทเวสุอัต,าอาตาระอัตาระอิตาปะกวาโตปุระโตปาตุระังสุ

ธรรมะสัมยางทะจิตาเยวะอัปปาราชิตะสังคังติอัตโขอัปปาราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังกาตังอัปปาริตตะตะราภิกโวะสมาทะหังสุจิตังอัตโนอุชุกะมังสุสุสาระเทวะเนตานิคะกิตวาอินทะริยานิรักขันติปัตติตาติ อัตตโกอปาราเทวตาปะกวโตสันติเกอีมังกาทังอปาริเชตวิขีรังเชตวาปะริกังอินทะขีรังโอหะจะมะมีจาตจเรันติสุทาวิมราจะกุมาตาสุทันตาสุสุนา កាតិអតកោអបរាទេវតាភកវតោសន្តិ ਕੇ អិមង្កលំអបតិយេកេជីភុទ្ធំសរណង្កតាសេណទេកមិសន្តិអបាយាហ៊ុមីបាយម្មនុចន្តិហំ เทวกายาเทวกายังปะริปุเรสันติติอัตคุปกะวาปิกุอามันเตจิเยภุเยนะปิกกเวทะสะจุโรกัตาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติปะเะตะตาคตังทัะนายะปิกุรังกังจะเยปิเตปิกะเวอะเฮสุอะ t tat mantanang arahato tam madam puta tatam people kawantanang e tat bat ratma ye watte watta chan hippatita a ta, hi ta à, e, suyatapi maya an e tatat e b tay bia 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 ta bia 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 มันตานังอรหัโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิปักวันตานังเอตักปะระมาเยวะเทวตาชนิปติตาภวิสันติเจยะถาปิไมยังเอตัระอิอาจิกิจามิปิกเวเทวกายานังนามานิเอตักยิจามิปิกเวเทวกายานังนามานิเตติจามิปิกเว tê vạ ca ya nang na ni tăng su na tha sa kang ma na si ca ro tha pa si sa mi ti e wang phan tê ti khô tê phi khu pha to pa cha so su pha e ta tha vô cha si ro ca ma nu ca sa mi ya ta pu ma ta ทสิตาเยสิตาคิดิกะพกรังปะอิต,ตาสัมมาหิตาถูปุปุปุถูสีหาวะสรินารูมะหอังสาปิสัมพุนโนโอทาตะมะนะสาสุธาวิปสัสสนนะมะนาวิลาิโยปจัจะสตกันตะว่า

tak ring tak tang eke tak aksanang a mak nuk tak su a dan tak mantak bu di sa sa pa bu pa a bu tak jak sabang a pi ya ya wak kita wa nak jak puma tato a te wakaya a pi kanta te wicana tapi ke wo ye wo kita i ki rahi a นุบุปภะโสตสสะสัตสหสาวะยะขาโคมากาปิระวะตวาอิทิมันโตจุติมันโตวันะวันโตยะสักติโนมุตะมานาอภิกามุภิกุดังจะมิติงวะนังสะสหะสาวิมะวะตายะขานาในตะวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันะวันโตยะสักติโนมุตะมานาอภิกามุภิกุดังจะมิติงวะนัง

อินทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสักติโนมุตตมานาอภิกามุงพิกุลังจะมิติงวันังเวสามิตาปัจจัสตายะขานาในตะวันนิโนอินทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะจักตริโนมุตตมานาอภิกามุงพิกุลังจะมิติงวันังกุภิโลราจกหิโกเวบุระสนิเวสานังพิโยนางสัตสหสังยะขานังปะจิิรู ปัสสติกุพิโรราชกอิโกโสปกะสามิติมนังปุริมาจติสังราชาทัตระโธภะราสัตติคันทะภานังอาทิปฏิมหาราชายสัติโตปุตตะปิตรรพะหวอินทะนามาหาปราอินทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสังจนโนมุตภะนาอภิกรรมุภิคุนังจามิติมนังทักขิในจติสังราชา วิลูภะโหสัปปาชาติภุมนมาฑนังอธิปติมหาราชายสัจจิโตปุตตาปิตัสสะภะโวอินทะนามะมหัปาราอินทิมันโตจิติมันโตวันะวันโตยักจรรนมงตมานาอภิกรรมภิกุนังรมิติวะนางปะจิไมจัติถังราชาวิลูปะโกปะปาสาติ นาคาังอาทิปติมหาราชายสัจิโจปุตตาปิตัสสะโวอินทนามามหาปราอินทิมันโตชติมันโตวันนวันโตยศกจิโนมุตมานาอภิกรรมปิกุนังทรมิติงวะนังอุตตะรันยติสังราชากุเวโรตปปัสสัตติ ยะกานังอาทิปฏิมหาราชายัสิโดปุตตาปิตัสสะภะวโวอินทะนามามหาปราอินทิมันโตจุติมันโตบรนะวันโตยัจติโนมุตตะมานาอภิกรรมุงภิกุนางจะมิติมวนังอุริมติสังทะตะละโสทกิเนนะวิรูปะอากปปจิเมนะวิรูปะโขอเวโลอุตตะรังติสังจัตาารเตมหาราชาสัมมันตาจะตุรโรทิจัตะตะละมานาอะทังรุ วเนกาปิระวัทเวเตสังมายาวิโนทาสสอากูวันจะนิกาสถามายากูเตนตุเวเตนตุวิปูจะวิปูโตสหะจันทะโนกามะเสโตจะกินุมนตุนิมนตุจะปะนาโตโอปะมันโยจะเทวตุโตจะมาตะริงจินตะเสโนจะกกันตะโปนโปราชาเสโนตะโปอากูปัจสิ โหเจวะติภูริสุริยะวะสัสาเอเตจะเยจะราชาณุกันตะปานาสะราชุพิโมทะมานาอภิกามงผิกุลังจะมิถึงมานังอัตตาปูนาพะสานาคาเวสาลาสหะตะจักกากรมปะระสะตะราอาคูปายาคาสะยาติภิ ยามุนาทะตระถาจะอาคูนากายะสัจจินโนเอระวันโนมหานาโกสปากะสะมิติมนังเยนาคราเชสหะสหรันติธิพาธิจาปขิวิสุตจะโอเวหายาสาตวะนะมันมปทาจิตราสุปันนาอิติเตสนาหัง A pát yan ta a pát yan ta ta nang kara cha nát ma rít chuột bun sa nay ha he wak -ja -wa ta -na, na sa ra -na tang chị ta wak ิระหังเตนะสัุตังอะจุราสิกาพาตะโรวาสวาเสเตอิติมันโตยัสติโนการกัญจาเมฆาปิธรมาอะจุราทานะวคะสาเวิปจิติจุจิติจะปะอานาโตนะมุกิสหะตะสส Chắc pháp lý Phúc pháp lý Phúc năng Sắp về vệ lộ chân này Hít qua pháp lý Trên năng là hữu phần Ta mục phá Các môn Sắp mắc dô thà nĩ Phân năng Sắp mít tình Vâng năng A vi Chắc tê Châu hoa Ta khắc môn Vắc lúc nà Vắc lúc nà Thế Số mô xa xa ha, mê ta ca lu na ca yi ca a gu thê va ya xa xin ta xê thê ta xa xa ca ya xa ta lai ta van ni nô no. in ti man to yu ti man to van na van to ya xa xin ô mô thá ma na áp bí ká ra mi tí ngo nang vê tú chá thê va xa xa ri chá áp xa ma chá ทุเวยะมาจันตสุปะนิชาเทวาจันตมากูปุระกิตาสุริยะสุปะนิชาเทวาจุริยะมากูปุระกิตาณขันตานิปุระกิตาวาคูมันตะวะราหะกวะสุนังวะสาวุเศธุสะโกปาคปุริตะโตตัสเสถิทัสตากายาตเพนานิตวันิโนอินทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสักติโนมุตตะมานา อภิกรรมพิกุนังสัมมิติณวันังอัาคุสะปูเทวาชะระมะคิสิอาริวะอริทะกาจะโรชาจะอุมาบุปะนิพาริโนวะลุนาสะธรรมะจัจจุตาจัจเนชกาสุเลยะลุจิราอาคูอาคูวะสะวณิสิโนทัศรเตทัศน์ตากายาตเปนนาไตะวันิโน ยินติมันโตชุตทีมันโตนะคมันโตยัตถกิโนมตะมานาอภิกรรมุงภิกุนังจตมิติงมณัง మా నా ఆనామాను khi tha pa tu si ca a ku a à ku ma no pa tu si ca a ta ku ha ra yo te ye cha ro hi ta no. à wa ka ma ha ka a ku te ya cha ti no ta tri te ta cha ta ka ya cha pe na nai ta van ni no ya cha ti no a pi à ka mu à pi à ku na ng cha ka ka ru ma a ru na a ku we ka na ha สหโอทาตะคันยหาปามุขากูเทววิชกนาสทามันตาหาระกชจามิสกาจยะยสิโนทะนยังอาคาปะจุโนโยติสาอภิวะสสทิทเจเทตัสสะตากายาสัปเพนาในตะวันนิโนอินทิมันโตจุติมันโตนาวันโตยัสเทโนมุตตะมนาอภิกามุปิกุณังจะมิติมะนังเคมิ

In manto chút manto, và nát manto, yasaki no muda mana a pica mung. nang ra ting vân anh. te te tê tê, wak nít kaya ra inta wan nino na man, wak yê na ak kant chuuu, yê chát ja yê sa, sa ra ha, pa ku, ta chát มังคีรังโอคตินัมะนาจวังทะเกโมคะทัรังนาคังจันทวะอสิตาติตังสุภะละมาปะละมันโตจะมุตาอิทิมาโตสะหะสันนางกุมาโรติโสสะโสปาคะสะมิติงวะนังสะสะภะระหะมะโรกานัง มะอาภะระมาปิติตติอุปมันโตอุปปันโตจุติมันโตปิสัมากายโยยะสิโรตัตถิตัจจาราภูปเจกวะสะวันติโนเตสะจะมันมะโตอาคาหาิโตปาริวาริโต เตจัสเปอภิกันเตจินเตเตเวสพระระหะมะเกมาระเสนาอภิกามิปจักกันนะหะสะมันติยังอิทคันนะหะตะปันตะตะราเคนะปันตะมันตุโวสภมันตาปะริวาเิทะเรตมะวู มุจิตะโกจินังอิติทัตเตอร์โนกันนะอเจนังอเปสะอิปานินาตระมาหะจักรังกะตวานะเประวังยะสาปาวุสะโกเมโกะนะยันโตสวิชุโกตทาสปปจุตาวะติสังคุโตอสะยังวะเส ตัจสะพังอภิยัยวะวะกิตวานะจะกุมาตโตอามันตะยิสตาสาวกีราเนราเตมาราเรนาอภิกันตาเตวิชานาตปิกขะวะเทจอาตปะมะกะรงสุตวะพุทธะจะสาระนังวิตราเคหิปะกามุงเนสังโรมันปิอินจะยุงสัเววิชิตะสังขามา ปยาติตายะสัจิโนมุตันติสหภูเตหิสาวกเติชะเนสุตตาติ